สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือสี่เล่มนี้แล้วก็ล่าสุดนะครับ วินัยนักเทรดนะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของวิธีเทรดที่เรียบง่ายนะครับ สี่วิธีเทรดที่เรียบง่ายครับ ที่ได้ผลดีไปกว่าการเทรดแบบซับซ้อนนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter ของ Trading Composer นะครับ เขาบอกว่านักเทรดรายย่อยครับนะฮะ เอ่อความซับซ้อนเนี่ย มันเป็นภาพลวงตานะ จงอย่าได้ให้ค่ามันมากนัก แต่ให้ทำอะไรก็ตามที่มันง่ายไว้ดีกว่านะครับ คือมันก็เป็นหลักการที่เรียกว่า KISS นะครับ K I S S นะครับ K ตัวแรกคือ keep ครับ I ตัวที่สอง I ก็คือว่า it ครับ S ตัวแรกคือ stupid ครับ S ตัวที่สองคือ simple ใช่ไหมเห็นนะ keep it simple and stupid นะใช่ครับนะฮะมันสลับกันนะครับ ก็คือว่าทำอะไรก็ตามทำให้มันง่ายและโง่ๆเข้าไว้นะฮะ <laughs> นี่เป็นหลักการผมชอบนะ คือผมเองเริ่มต้นเข้ามาผมก็พยายามศึกษาเรื่องซับซ้อนนะ เพราะว่าคิดว่าอะไรก็ตามที่มันซับซ้อนอ่ะ คนเข้าใจ มีคนน้อยมากที่เข้าใจ มันจะทำเงินเว้ย มันจะเป็นเหมือน Holy Grail เว้ย <laughs> คิดอย่างนั้นตอนแรกนะครับ จึงศึกษาอะไรก็ตาม คุณก็รู้ดีแล้วอะไรก็ตามที่มันซับซ้อน คุณก็รู้คุณจะฮะเออปรากฏว่าไม่ไหวเว้ย มัน มันเยอะเกินไป มันต้องจำไว้ มันต้องแกว่งอย่างนั้นอย่างนี้เป็น คือจำท่ามันแบบ โอ้โห มัน โอ้ย ไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว <laughs> เลิกครับ ในที่สุดครับ ผมก็มาลง มาเลือกเอาจุดเดียวนะ ผมเลือกเอาที่ price action กับ price pattern นะ พูดง่ายๆ price pattern แบบ cup with handle วี ซี พี จริงๆ วี ซี พี ผมไม่ค่อยได้ใช้ซ้ำไปนะ ผมใช้ cup with handle แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยครับ แค่เนี้ยพอแหละ <laughs> simple มากเลยนะ simple มาก ก็สอดคล้องกับสิ่งที่คุณ Trading Composer ไว้เนี่ย ไอ้สิ่งที่คุณควร keep it simple ไอ้สิ่งที่คุณทำให้มันเรียบง่ายเอาไว้มีสี่อย่างคือหนึ่งคือ price action ครับ price action มันมีเป็นร้อยเลยนะ ใช่ไหม มีทั้ง price action แบบแท่งเทียน มีชื่อแบบโอ้มากมายครับ หรือไม่ก็เป็นทั้ง price pattern ด้วย ผมแนะนำนะ ให้จำเอาสักอย่างสองอย่างพอ จริงๆ อย่าจำเยอะ พอจำเยอะแล้วคุณจะมี choice choice เยอะครับ พอทางเลือกเยอะเหมือนกับคุณ คุณยืนบนถนนน่ะแล้วคุณโฟกัส ที่รถสีแดงคันเดียวเนี่ยคุณเห็นไหมเห็นชัดแต่ว่า ถ้าคุณโฟกัสที่ รถสีแดงมั่งเหลืองมั่งหรือว่า detail สีแดง สีแดงต้องเป็น มี มีคาดแบบนั้นแบบนี้หรือ คุณ detail ที่ยี่ห้ออะไรเงี้ยผมว่าเยอะละเยอะละ การเทรดมันมันเร็วนะ การเทรดมันเร็วมาก ดังนั้นเนี่ย คุณต้องเลือกครับคุณต้องยอมทิ้งสิ่งที่คุณไม่ต้องการออกไปให้หมดครับเลือกเอาสักอย่างนะ อย่างที่แดงก็แดงเดียวเลยยี่ห้อไม่ต้องสนใจละเอาแดงเดียวนะฮะ ค่อยว่ากัน <coughs> แบบนี้ดีกว่านะครับ จากนั้น price action เลือกเอาอย่างเดียวสองอย่างนะแล้วก็ indicator เช่นกันครับเอาสักอย่างหรือสองอย่างเช่นกันนะ <coughs> อยู่ๆครับ <coughs> ที่สำคัญ ต้องเลือก money management ครับแล้วก็ risk management ที่ เรียบง่ายเช่นกันครับ ไอ้เรื่องของ money management เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมว่านะ <coughs> มีทั้งที่ซับซ้อนแล้วก็ แบบคณิตศาสตร์จ๋าหรือไม่ก็แบบแบ่งง่ายนะ ผมใช้หลักการง่ายๆคือว่าผม money management คือผมแบ่งเงินซื้อเท่ากันหมดเลยครับ เท่ากันหมดเลยเนี่ยง่ายแล้วนะฮะ แล้ว risk management คือตัดขาดทุน เท่ากันครับจบเลยง่ายไหมโคตรง่ายเลยนะครับไม่หลักการนะครับ keep it simple and stupid เข้าไว้นะฮะ สุดท้ายครับ เป็นเรื่องของ mental edge นะครับไม่ว่าจะเป็น ทัศนคติทางบวกครับ มองในมุมยาวครับแล้วก็ตระหนักรู้ ถึงจิตใจตัวเองครับมี ปรัชญาการเทรดของตัวเองครับพวกนี้ ผมว่าสำคัญที่สุดนะคือ mental edge ก็เหมือนกับ นี่ฮะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น mindset คุณนะครับเป็น psychology ครับ ท่านต้องลง detail ให้มากนะแต่เรื่องนี้มันมันเป็นสิ่งที่ ถ้าประสบการณ์หรือคุณไม่เจอ คุณเดินไม่ผ่านเส้นทางเดียวกันนี่อาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะเรื่องนี้ เป็นเรื่องความเชื่อครับ ความเชื่อเกิดจากประสบการณ์นะ ความเชื่อเกิดจากธรรมชาติ ความเชื่อมันเกิดจากพื้นฐานจิตใจของแต่ละคนดังนั้นเนี่ยบอกกันยากครับแต่ว่า ในมองผมนะ สี่สำคัญที่สุดครับ คือถ้าคุณมีสี่ที่มันชัดเจนนะเป็นปัจเจกนะ มันจะย้อนให้คุณไปสาม สอง หนึ่งได้เองครับ จริงๆนะ <laughs> คือบางคนเข้ามาด้วย mental มาจิตใจที่มันซับซ้อนเนี่ยนะ คุณจะไม่สนคุณจะไม่ คุณไม่ซื้อไอเดียว่าทำไมต้อง price action อันเดียววะ ทำไมต้อง indicator อันเดียวทำไมต้อง มีบริหาร money management แบบง่ายๆโง่ๆไม่มีทางครับ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งในผมเองเนี่ยกว่าที่ผมจะ เข้าใจว่าทำไมผมต้องเลือก price action ตัวเดียว ทำไมผมต้องเลือกใช้ indicator ตัวเดียว ทำไมผมต้องมี money management มี risk management ที่มันเบสิกที่สุด เพราะว่า ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ยิ่งเยอะ ยิ่งหวั่นไหว ยิ่งซับซ้อนและยิ่งวุ่นวายครับ มันเหมือนกับผมเคยอ่านถ้าใครเคยอ่านนะ เพชรพระอุมานะฮะ สิ่งที่รพินทร์ไพรวัลย์บอกกับ ถ้าคุณอ่านภาคแรกนะมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะมีการมี story ที่ว่า มีทีมทีมของ เจ้า ทีมของ อ่าเรียกอะไรนะ เป็นนายจ้างอะไรนายจ้างลูกจ้างนายจ้างมีทีมมีสามคนใช่ไหม เป็นทหารนะครับ เขาบอกว่าจะไปตามหาน้องชายเขาที่สาบสูญใช่ไหม เขาก็ไม่จ้างรพินครับตอนแรกก็แบกอาวุธไปมากมายนะครับ แต่ถึงจุดหนึ่งอ่ะ รพินบอกว่าต่อไปอ่ะ เขาจะแบ่งเป็นช่วงใช่ไหมช่วงแรกนี่สามารถจะแบก ขนอาวุธทุกอย่างไปได้ เครื่องอำนวยความสะดวกหมดได้ทุกอย่างเลยครับถึงจุดหนึ่งใช่ไหม พอ พอพ้นจากโซนนั้นปั๊บเนี่ยเป็นโซนของการเดินทางลำบากแล้วเนี่ย รพินบอกว่า คุณต้องเลือกนะ ต่อไปเนี้ย คุณจะเดินทางไกลแล้วคุณต้องเจอความลำบากมากนะ คุณต้องเลือกอาวุธที่คุณถนัดที่สุด จากนั้น ก็จะต้องไป ดันไปด้นสดไปหาอาหารกินกันเองอะไรเงี้ยแต่อาวุธต้องเลือกไปนะเพราะว่าเดินทางไกลคุณต้องไม่แบกอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับนี่ฮะ และสังเกตนะครับ สิ่งที่รพินเขาทำคือว่า เขาจะมีอาวุธประจำกายในแบบที่ คนศิวิไลมองว่ามันอืมมัน มันกระจอกอะมันแบบ มันไม่เท่มันไม่ไม่ทันสมัยดูไร้ประสิทธิภาพแต่ว่า เขาใช้ในแบบที่ แม่นยำและมีแล้วก็ เอ่อแม่นยำแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าอาวุธที่ทันสมัยด้วยซ้ำไป สิ่งที่ ผู้เขียนคือ พนมเทียนคุณพนมเทียนเขียนนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่เขายกเมฆมานะแต่ว่าเขาได้ได้จากประสบการณ์จริงเขาเองครับที่ว่าเขาเขาไปคลุกคลีกับ กับนักเดินป่าคลุกคลีกับพรานที่เก่งๆครับ จึงตกผลึกมาว่าเนี่ยสิ่งที่ สิ่งที่มืออาชีพเขาทำจริงๆนั้นเขาไม่ได้ซับซ้อนครับ เขาง่ายไว้ก่อนนะ ง่ายเหมาะมือแล้วก็ใช้ได้ประโยชน์มากที่สุดครับนี่ฮะ ดังนั้นผมว่า คำว่า keep it simple stupid เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ใช้ได้จริงครับ แต่กว่าที่คุณจะได้ใช้ได้จริงนะผมว่าต้องใช้เวลานะมันมันเหมือนกับ ธรรมชาติคนเช่นกันนะ คุณนึกภาพตัวเองตอนเป็นวัยรุ่นได้ไหม ตอนนั้นอ่ะ การแต่งตัวคุณโอ้โห accessory เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวก สร้อยคอ กางเกงถ้าใครยุค เก้าสิบ นะ คุณจะมีกางเกงใช่ไหมมีกางเกงจะมีเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตที่เอามาแบบ ผมก็เห็นนะ ผมก็ไม่ได้ขนาดนั้น เอาเสื้อแจ็คเก็ตมามามัดเอว แล้วก็มีสร้อยมีอะไรมีหมวกโอ้โหกางเกงมีรองเท้าอะไรมากมายครับ เยอะแยะ ร้อนด้วยนะ เด็กวัยรุ่นเหมือนกันหลานผมเห็นนะอายุประมาณมัธยมเนี่ยแต่งตัวแบบเยอะมากเลย เครื่องแต่งกงแต่งกายอะไรมากมาย แต่ว่ามาดูตัวเราเองนะ ผมเองตอนเนี้ย ผมมีเสื้อแบบสไตล์เดียวเลยนะผมผมใส่ผมซื้อมาแบบเป็นชุดเลย เสื้อสไตล์เดียวกางเกงสไตล์เดียวนะ แต่ว่ามีมีหลายชุดนะ มีมันสัก กางเกงก็มีมีมีห้า เสื้อมีมีเป็นสิบอะครับ ก็ ก็ประมาณว่า เหมือนใส่ซ้ำกันแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันเงี้ยเนี่ย คือเราจะน้อยลงไปเรื่อยน้อยลงไปเรื่อยไอ้ accessory ไอ้ประมาณ ไอ้พวกสร้อยอะไรก็ไม่มีละมีแต่เออนาฬิกาที่วัดสุขภาพอย่างเดียวเนี่ยนี่เป็นลักษณะของความเปลี่ยนแปลงของระหว่างวัยรุ่นกับวัยผู้ใหญ่ครับ วัยผู้ใหญ่เมื่อคุณอิ่มตัวเมื่อคุณรู้อะไรเป็นอะไร แล้วคุณจะทิ้งสิ่งที่คุณไม่ต้องการออกไปเรื่อยๆครับเนี่ยกว่าที่คุณจะรู้ว่า keep it simple เนี่ยนะ คุณต้องผ่านครับ ผ่านประสบการณ์ที่ ผ่านการทำหลาย ๆ อย่างลองผิดลองถูกมากมายแล้วรู้ว่าสิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นออกจะทิ้งออกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ดังนั้น แต่ถึงกระนั้นผมบอกคุณไว้ว่า บางคนอาจจะ simple บางคนอาจจะ complex ดีนะ แต่บางคนอาจจะ simple ดีก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนมากกว่านะฮะ นี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดนะครับ ที่ผมพูดถึง สี่วิธีจะเรียบง่ายครับได้ผลดีกว่าซับซ้อนในมองนะ นี่เป็นมองผมว่า เรียบง่ายดีกว่าซับซ้อนครับ อย่างน้อยทำให้เรา คือมัน เรียบง่ายโอเคแหละเราลงมือทำง่ายอยู่ใช่ไหมเราเห็นได้ชัด เห็นได้ไว เราตัดสินได้ไว และที่สำคัญคือเรารู้ว่าผิด ผิดไวด้วยนะใช่ไหมรู้ว่าเมื่อไหร่ได้คิดผิดคิดถูกเนี่ยมันมันไวมาก เพราะว่าเรา เรามีไม่กี่อย่างยังไงใช่ไหม ดังนั้นถ้าผมมองนะ เรียบง่ายดีกว่าซับซ้อนครับ พยายามครับ ผมว่านะถ้าคุณมีประสบการณ์ที่มากขึ้นไปเรื่อยคุณจะเรียบง่ายมากขึ้น คุณจะทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปได้เรื่อยๆครับในสุด ที่เหลือไม่กี่อย่างครับที่มันเป็นอาวุธที่จำเป็นสำหรับคุณจริงๆนะฮะ ก็นี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ